สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศเอก ประกรณ์เนื่องฤทธิ์ วิศวกรกองโรงงานกรมช่างอากาศครับ วันนี้จะมาอธิบายและเฉลยแบบทดสอบ การคำนวณความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยานกองทัพอากาศ โดยใช้ความน่าเชื่อถือได้นะครับ Mission Capable Reliability Calculator ครับ หน้าต่อไปครับ โดยจำนวนแบบทดสอบนะครับ จะมีรวมจำนวน ห้า ข้อด้วยกันครับ หน้าต่อไปครับ โดยเริ่มต้นแบบทดสอบนะครับ ได้กำหนดสมการให้ก่อนการทำแบบทดสอบครับ โดยจะเป็นสูตรนะครับ โดยสูตรนี้มาจากทฤษฎีและหลักการที่เกี่ยวข้องตามสไลด์แผ่นที่ ห้า ตามวิดีโอบรรยายการคำนวณความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยานกองทัพอากาศ โดยใช้ความน่าเชื่อถือได้นะครับ โดยรายละเอียดสูตรที่สำคัญที่ทางโจทย์นั้นได้ให้นะครับ จะเป็นสูตรแรกครับ คือสูตรที่หนึ่ง ความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยานกองทัพอากาศนะครับ หรือ Mission Capable เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีค่าเท่ากับ พี เอ็ม ซี พี เอ็ม ซี นี่คือ Partial Mission Capable Percent นะครับ บวกด้วย FMC คือ Full Mission Capable Percent นะครับ อันนี้คือสูตรความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยานนะครับ สูตรต่อมานะครับที่ทางโจทย์นั้นได้ให้ก่อนทำแบบทดสอบนะครับ ก็คือสูตรหาความน่าเชื่อถือได้นะครับ reliability ในการปฏิบัติการของอากาศยานนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับเป็นฟังก์ชัน R นะครับ R เป็นฟังก์ชันของ T นะครับ ซึ่งก็คือค่า เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นั่นเองที่หารด้วยร้อยนะครับ โดยสูตรความน่าเชื่อถือได้นะครับของในการปฏิบัติการของอากาศยานนะครับ จะมีค่าเท่ากับ E ยกกำลังนะครับ หมวกเครื่องหมายหมวกนี่คือยกกำลังนะครับ ลบ วงเล็บ แลมดาคูณ t นะครับ โดย แลมดานี้นะครับก็คือเป็นค่า failure rate นะครับ และ t นั้นก็คือ flying hour นะครับ และ e นั้นก็คือค่าลอนธรรมชาตินะครับ ล็อกธรรมชาติเท่ากับ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด ทศนิยมไม่ซ้ำนะครับ โดยสูตร แลมดานะครับ สุดท้ายนะครับ สูตรสำคัญอีกสูตรหนึ่งก็คือ แลมดานั้นเป็นสูตร หาค่า failure rate เนี่ยจะเท่ากับ ln ของฟังก์ชัน reliability ก็คือฟังก์ชัน r ในฟังก์ชัน t นะครับ และหารด้วยลบ t นะครับ โดยค่าสูตรของ แลมดาดังกล่าวนี้เกิดมาจากการ take ln ทั้งสองข้างของสมการนะครับ ก็เป็นสูตรสำเร็จของการหาค่า failure rate นะครับ อันนี้คือสูตรเริ่มต้นสมการเริ่มต้นที่แบบทดสอบนั้นจะให้เป็นสมการพื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะทำการคำนวณหาคำตอบในแต่ละแบบทดสอบนะครับ เราจะมาเริ่มแบบทดสอบทั้ง ห้า ข้อตามลำดับดังต่อไปนี้นะครับ หน้าต่อไปครับ ขอเริ่มข้อที่หนึ่งครับ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์ให้หาความน่าเชื่อถือได้ reliability ในการปฏิบัติการของอากาศยานนะครับ ของปีนะครับ โดยกำหนดให้ เอฟ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นะครับ เท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี เอ็ม ซี เท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากสูตรนะครับ เราจะเห็นว่าความน่าเชื่อถือได้ของอากาศยานนะครับ reliability นั้นจะมีค่าเท่ากับ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่า เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ นี้หาได้มาจากเปอร์เซ็นต์ของ FMC นะครับ บวกเปอร์เซ็นต์ พี เอ็ม ซี นะครับ จากตัวอย่างด้านล่างครับ ได้แสดงการแทนค่าให้ดูนะครับ จากโจทย์นั้น FMC นั้นได้ให้มาค่าเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พี เอ็ม ซี ให้ค่ามาเท่ากับ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราแทนค่าตามสมการนะครับ เพื่อหาค่า reliability จะเท่ากับเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ซี ก็คือเท่ากับ เจ็ดสิบ นะครับ บวกกับเปอร์เซ็นต์ พี เอ็ม ซี เท่ากับ แปด นะครับ แล้วก็หารด้วยร้อยนะครับ คำตอบออกมาจะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนั้นตอบข้อ B ครับ ข้อที่สองครับ จากโจทย์นะครับ ให้หาค่า เอฟ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ของปีนะครับ เมื่อกำหนดให้ค่า พี เอ็ม ซี มาเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ และค่า reliability ของอากาศยานประจำปีนะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เช่นเดียวกันครับ จากสูตรความน่าเชื่อถือได้นะครับ reliability ในการปฏิบัติการของอากาศยานนะครับ จะมีค่าเท่ากับเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ซี รวมนะครับ โดยรวมมาจาก เอฟ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์บวก พี เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์แล้วหารด้วยร้อยนะครับ เมื่อเราแทนค่าสมการดังกล่าวนะครับ โดยใช้ค่าจากโจทย์นะครับ ค่า reliability เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นั่นก็คือเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนค่า เอ็ม ซี นั่นคือค่าที่เราจะหาค่านะครับ ค่าเปอร์เซ็นต์ พี เอ็ม ซี นั้นเท่ากับ ห้า นะครับ แล้วก็หารโดยร้อยเราก็ย้ายข้างสมการธรรมดานะครับ ก็จะเป็นวงเล็บ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ คูณร้อย แล้วก็ลบด้วย ห้า ครับ ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ ถ้าเท่ากับ เจ็ดสิบ เพราะนั้นข้อที่สองนี้ตอบข้อ C ครับ ข้อที่ สาม ครับ จากโจทย์นะครับ ให้หาค่า พี เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ของปีครับ เมื่อโจทย์นั้นได้ให้ค่า เอ เอฟ เอ็ม ซี มาเท่ากับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และค่า reliability นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง ครับ เช่นเดียวกันครับ สูตรจากสูตรนะครับ ความพร้อมในบัตรของอากาศยานก็คือค่า reliability นะครับ จะเท่ากับ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์มาจากค่ารวมของ เอ เอฟ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์บวก พี เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเราแทนค่าจากโจทย์นะครับแทนค่า reliability ซึ่งให้มาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ ค่า เอ เอฟ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นั้นให้มาเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะครับ เราจะหาค่า พี เอ็ม ซี นะครับ เมื่อเราแทนค่าและย้ายข้างสมการนะครับ ก็จะเท่ากับวงเล็บ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ ก็คือค่า reliability นะครับ คูณร้อย แล้วก็ลบด้วยค่า เอ เอฟ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์ ครับ อันนี้ก็คือ พี เอ็ม ซี ของข้อนี้ พี เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับ เพราะฉะนั้นข้อ สาม นี้ตอบข้อ A ครับ โจทย์ข้อที่ สี่ ครับ จากสูตรที่กำหนดมาให้นะครับว่า lambda เนี่ยเราจะหาค่า failure rate เนี่ยจะเป็นสูตรที่มาจาก ln นะครับ ln ของฟังก์ชัน reliability t แล้วก็หารด้วยลบ t นะครับ โดย t นั้นเป็น flying hour นะครับ ส่วนค่า reliability ที่จะ forecast นะครับ จะเท่ากับ e ยกกำลังลบ lambda t นะครับ อันนี้จำสูตรไว้นะครับ จากค่าในโจทย์นะครับ จะกำหนดออกมาให้ค่าอยู่ สอง ปีด้วยกัน ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ Flying hour เนี่ยเท่ากับ สองพันแปดร้อย นะครับ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์เท่ากับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ และสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Flying hour as planned นะครับ ก็คือแผนการบินนะครับกำหนดที่ สามพัน ชั่วโมงบินนะครับ จากโจทย์ก็คือจะให้หาค่า เอ็ม ซี forecast ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นจากสูตรนะครับ เราเริ่มแทนค่าไปไปทีละ step นะครับ ค่าแรกนะครับ ค่า lambda นั้นก็จะหามาจากค่าสมการของ ln reliability นะครับ แล้วก็หารด้วยลบ t นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องใช้ข้อมูลของปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นคือจากโจทย์นะครับ ในปี สองพันยี่สิบ นั้น reliability ก็คือ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์นั้นเท่ากับ ศูนย์จุดหกหก นะครับ ก็จะเป็น ln ศูนย์จุดหกหก หารด้วยลบ t ลบ t ก็คือ flying hour ซึ่ง flying hour ในที่นี้เราจะใช้ค่าของปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเท่ากับลบ สองพันแปดร้อย นะครับ ต่อมาครับพอจะหา MC เปอร์เซ็นต์ forecast ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นสูตรที่ใช้ฟังก์ชัน reliability ฟังก์ชัน t นะครับ ก็คือ e ยกกำลังลบวงเล็บ lambda หนึ่งนะครับ ก็ lambda หนึ่งที่เราหามาได้แล้วจากของปี สองพันยี่สิบ แล้วก็คูณด้วย t ซึ่ง t ในที่นี้ก็ต้องเป็น t flying hour ที่กำหนดมาจากของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือ สามพัน นะครับ เพราะนั้นจากข้อ สี่ นี้เมื่อเราดูค่าสมการที่เราแทนตามสูตรนะครับ และดูตามโจทย์คำตอบนะครับ ก็จะตอบที่ข้อ ข้อ สี่ ครับ ดูเครื่องหมายให้ชัดเจนนะครับ เวลาเราแทนค่าสมการครับ
พวกนี้เวลาจะผิดมันผิดตรงที่เราตาลายนะ
ครับ ครับ
มันไม่ผิดเพราะมันยากหรอกผิดที่เราตาลาย
ครับผม
อย่างนี้อาจารย์หม้ออย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต เราไป forecast ในอนาคต
ครับ
ถ้าหาชั่วโมงบินเท่าเดิมงบประมาณเท่าเดิม มีเงินซื้ออะไรเท่าเดิม ปีหน้ามันก็เป็นฟังก์ชันของเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อย่างที่อาจารย์เคียเคยเคยสอนว่าเหตุการณ์ในอดีตเอาไว้ forecast ในอนาคต ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
ขอบคุณมากครับระวังอ่านผิดอ่านถูกนี่โจทย์ที่คนถามก็ถามให้มันเปลี่ยนหัวเล่นแล้วเนี่ย
ครับ
ลอนอะไรไม่รู้จริงๆไม่ยากอะไรเลยนะ
ใช่ครับ
แต่เห็นเราเห็นลอนเห็นยกกำลังแล้ว เราจะท้อแท้
ครับ
ท้อแท้หัวใจ
ครับ
นะ
ถ้าถามเอาสนุกครับ
อ๋อมีมีคนสนุกโอเคโอเค
ครับ เพื่อให้เข้าใจยิ่งขึ้นครับ เราดูอีกข้อต่อมาครับ จะเป็นสูตรเช่นเดียวกันครับ ข้อ ห้า ครับ จะเป็นสูตรเดิมนะครับ ก็คือกำหนด lambda เนี่ยก็คือ failure rate เนี่ย จะหามาได้จากในส่วนของ ln นะครับ ก็คือ ln ฟังก์ชันของ reliability และหารด้วยวงเล็บ t นะครับ และค่า predict นะครับ predict ก็คือจะเป็นในส่วนของ reliability ฟังก์ชันของ t นะครับ ก็คือเป็น e ยกกำลังลบ lambda t นะครับ ก็อย่างที่กล่าวไปว่าให้ตรวจสอบแล้วก็ดูสมการเครื่องหมายให้ถูกต้องก่อนที่เราจะแทนค่าจากโจทย์นะครับ จากโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับกำหนดให้ชั่วโมงบินเท่ากับ ห้าพันห้าร้อย นะครับ MC เปอร์เซ็นต์เท่ากับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือ Flying Hour as Planned เนี่ยกำหนดที่ หกพัน ชั่วโมงบิน เช่นเดียวกันนะครับ โจทย์ก็จะหาให้หาค่า MC forecast ของปี ยี่สิบเอ็ด ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าครับ ในส่วนหาค่า lambda ก่อนนะครับ lambda ก็คือใช้ข้อมูลของปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็คือแทนค่า ln ค่า reliability นะครับ ln reliability ก็คือเปอร์เซ็นต์ MC เปอร์เซ็นต์ของปี สองพันยี่สิบ โจทย์ให้มาที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แทนค่าเป็น ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็หารด้วยวงเล็บลบ t t ก็คือ flying hour ของปี สองพันยี่สิบ จากโจทย์กำหนดมาที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ หลังจากนั้นเปอร์เซ็นต์ MC forecast ของ สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็นแทนค่าของ e ยกกำลังลบ lambda หนึ่ง lambda หนึ่ง ก็คือ lambda ของปี สองพันยี่สิบ นั่นเองครับ แต่ t ในที่นี้ก็ t ปีที่เราจะ forecast ต้องเป็น t ก็คือ flying hour ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือที่ หกพัน นะครับ เพราะฉะนั้นมาดูในโจทย์คำตอบนะครับ เราดูเครื่องหมายให้ดีนะครับ อย่าอย่าไปลงเครื่องหมายนะครับ
โดนเลย
ครับ พอดีก็จะตอบที่ข้อ D dog ครับ
ผมไปตอบข้อ A เหมือนกันที่ก็จะผมว่าดูไม่ดี
อืมใช่
ไปคูณลบครับ
เนี่ยถ้าเกิดคนออกข้อสอบมันโหดๆนะมันเปลี่ยนตัวสองศูนย์สองหนึ่งอะไรนี่ไปกันใหญ่นั่นนะ
ครับ
เออทำให้คนท้อแท้ เห็นโจทย์ข้อนี้ไม่อยากทำทำทีหลังนี่แบบเพราะมันยาก แต่จริงไม่ยาก จริง ๆ แล้ว ไม่มีเครื่องคิดเลขก็ทำได้ไหมพี่เหลี่ยมเพราะ
คือเดี๋ยวใน Optimal Square เนี่ยก็จะมีทำนองนี้อีก ก็จะสอนให้อีกว่า ไม่ใช่ว่าเห็นโจทย์หนึ่งข้อครึ่งกระดาษ เอ สี่ เนี่ยก็มั่วเลยปุ๊บไม่ได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าจับให้ได้ว่า
เละเลย
lambda มันคือตัวไหนลองดูไหนใส่ไปให้ถูก
เหมือนกันเหมือนกัน
ถูกแค่นี้
แต่ว่าข้อสอบในลักษณะนี้มันทำให้เรามีชาติตระกูลเนอะข้อสอบที่แบบโอ้โหออกอย่างนี้คนผมชาติมันขนาดนี้เชียวเหรอความจริงเปล่าหรอกจริงจริงเป็นเรื่องของความเข้าใจชัดๆเลย
ใช่คิดด้วย
หรือหรือพี่เจ๊กหรือว่ามีใครอยากจะคิดตัวเลขไหม
น่าจะมี
ได้ขอบคุณอาจารย์มากมากครับสุดยอดเลย
ครับผมครับ ครับผมตามที่ผมได้อธิบายและเฉลยแบบทดสอบ การคำนวณความพร้อมปฏิบัติการของอากาศยานกองทัพอากาศนะครับ โดยใช้ความน่าเชื่อถือได้นะครับคือ Mission Capable Reliability Calculator ครับรวมจำนวน ห้า ข้อครับ หากมีท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ขอเรียนเชิญซักถามได้ครับผม
อาจารย์ครับเรียนสอบถามกลับไปในข้อที่ประมาณข้อที่สองผมยังสงสัยที่ เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์หารร้อยเท่ากับ FMC เปอร์เซ็นต์และยังหารด้วยร้อยเนี่ยมัน
ครับ
คือมีเปอร์เซ็นต์แล้วต้องหารด้วยร้อยนี่มันมันคือจะบ่งบอกอะไรครับอาจารย์
คำว่า MC เปอร์เซ็นต์ในที่นี้ก็คือสูตรจริงๆนี่คือ
เนี่ยเนี่ยอย่างเนี้ยความเชื่อถือได้ปุ๊บใช่ไหมฟังก์ชันเอ็ม
ครับผมครับครับ
ซี เปอร์เซ็นต์คำว่าเปอร์เซ็นต์นี้ผมเข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์นี้ก็คือส่วนร้อยอยู่แล้วและยังหารด้วยร้อยอีกจะสื่อความหมายอะไรครับ
ขอบคุณคำถามเลยครับ เพราะว่าตามสูตรเนี่ย MC เปอร์เซ็นต์เนี่ยความหมายนี้อันนี้คือเป็น synonym มาเลยครับ คือเป็นคำว่าถ้าบอกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย MC เปอร์เซ็นต์ในสูตรนี้ก็คือแค่ เจ็ดสิบ ครับ แทนตัวเลขค่าแค่ เจ็ดสิบ ครับ เพราะฉะนั้นคำว่า เอ็ม ซี เปอร์เซ็นต์ในสูตรเนี่ยมันคือเป็น เป็นตัว value ครับ เป็นตัว synonym ของตัวสมการเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่แทนค่า ที่ให้มานะครับ แต่ถ้า เราหารด้วยร้อยเนี่ยก็คือมันเป็น คิดสัดส่วนที่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ สัดส่วน ครับผม
เพื่อเพื่อให้พวกเราก็ <coughs> กระจ่างมากขึ้น อย่างที่อาจารย์ม่อกับอาจารย์เหลี่ยมถามเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เราจำง่ายๆก็ได้ว่าถ้าเห็นคำว่า R คือ reliability มันจะมีตัวเลขระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง
ถึงหนึ่งครับ
ศูนย์ ถึง หนึ่ง ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้าศูนย์จุดแปด
ครับ
อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า หรือ หนึ่งจุดศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปพูดถึงอย่างที่เป็นประเทินอย่างที่พี่เหลี่ยมว่านี้ จะก็จะเป็นตัวเลขของ value ของค่า
ใช่ครับ
FMC พี เอ็ม ซี แต่ถ้าเกิดขึ้นด้วยตัว R เมื่อไหร่ reliability เมื่อไหร่ ไม่มีวันเกินหนึ่ง มันอยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่ง
ครับ
แล้วไม่มีเป็นติดลบ reliability ไม่มีติดลบ reliability ไม่มี
ครับผมครับ
หนึ่งจุดห้า ไม่มี
ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับนะขอบคุณพี่เหลี่ยมมากมาคำถามดีมากๆเลยครับเพราะน้องๆบางคนเนี่ยเจอคำถามอย่างเช่น
ครับผม คำถามดีครับ
มีอยู่ข้อนึงที่ถามหลอกอ่ะ พี เอ็ม ซี เป็นศูนย์
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
คิดอยู่ตั้งนานแล้วมันหา พี เอ็ม ซี ไม่ได้นะมันจะเป็นศูนย์เหรอ นี่มันทำให้เรางง
ครับ
ไอ้คนคิดโจทย์เป็นเจ้าเล่ห์นะ
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องสูตรมันจะง่ายครับ แต่ว่าเราต้องเข้าใจว่า เอ็ม ซี เนี่ยมันประกอบด้วย Full Mission Capable นะครับ กับ พี เอ็ม ซี ก็คือ Partial Mission Capable เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจสูตรนี้ด้วยนะครับ ว่ามันเกิดการรวมกันทั้งสองส่วน ครับผม หากไม่มีผู้ใดสักถามครับ ผมขอจบ การอธิบายครับ และเฉลยแบบฝึกหัด แบบทดสอบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข และมีสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ